ช่วงนี้ไปฟังสาระน่ารู้เรื่องกฎหมายกับสามนาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้เสนอตอนขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตจดทะเบียนรับรองบุตรรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ
สามนาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้นะครับในบทบาทหน้าที่ของอัยการคุ้มครองสิทธิ์กับภารกิจของอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับในประเด็นที่พูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นเรื่อง การขอให้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับประเด็นปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีเด็กผู้เยาว์นะครับซึ่งเป็นเด็กชาวเขานะครับเขาได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ว่าติดปัญหาที่ว่ามารดาของเด็กเนี่ยนะครับเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนก็คือไม่มีบัตรประชาชนนะครับจึงไม่สามารถที่จะอนุญาตหรือทำความยินยอมในการทำหนังสือเดินทางได้นะครับพอติดปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับ ทางอัยการคุ้มครองสิทธิ์เราได้เข้าไปดูข้อเท็จจริงก็ปรากฏว่าทางบิดามารดาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะครับแล้วก็ตัวทางมารดาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะจะไปอนุญาต ที่อำเภอที่ว่าการอำเภอนะครับในการจะให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรที่อำเภอดังนั้นมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดานะครับเนื่องจากว่าบิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับมันก็จะเหลืออีกวิธีหนึ่งก็คือการขอให้ศาลมีคำสั่งนะครับอนุญาต ให้บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับถ้าศาลมีคำสั่งตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีผลทำให้บิดาเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายและสามารถที่จะอนุญาตยินยอมให้น้องผู้เยาว์ทำหนังสือเดินทางได้นะครับ ของทางสำนักงานการคุ้มครองสิทธินะครับก็เข้าไป สอบข้อเท็จจริงแล้วก็ ขึ้นไปรวบรวมเอกสารนะครับที่ที่บนที่อยู่ของน้อง ที่อยู่บนดอยนะครับบนดอยสูงนะครับที่อำเภอเขตอำเภอฝางบนดอยอ่างขางนะครับเราก็ได้ข้อเท็จจริงเบื้องต้นมานะครับเราก็มีการรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับซึ่งในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะครับทางสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์ก็จะมีทนายความอาสานะครับที่ประจำอยู่ที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับซึ่งเป็นคนที่ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลนะครับและในการ เพื่อให้การช่วยเหลือนะครับน้องผู้เยาว์ ในการที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศในครั้งนี้นะครับซึ่ง ต่อมานะครับศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้บิดาจดทะเบียนรับรองน้องเขาเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ และ คำสั่งศาลดังกล่าวนะครับก็ได้มีการนำไป ที่ ที่ว่าการอำเภอฝางนะครับเพื่อทำการจดทะเบียนรับรองบุตรตามคำสั่งศาลนะครับต่อมานะครับน้องก็ได้ ทำหนังสือเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการไปเรียนต่อต่างประเทศสมดังเจตนาของน้องนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งของสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์นะครับที่เราเข้ามาดูแลนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัวท่านเองหรือว่า คนที่ท่านรู้จักนะครับมีปัญหาในประเด็นดังกล่าวตรงนี้ท่านสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์ ในพื้นที่ที่ท่านอยู่ได้นะครับตัวพนักงานอัยการแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือดังกล่าวนะครับผม